อ่าครับผมวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการสร้างฐานข้อมูลนะครับ โดยวิโดยใช้โปรแกรม navicat นะครับผม อันดับแรกก็ให้เราเปิดโปรแกรม navicat ขึ้นมาก่อนนะครับผมก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะ แล้วก็ให้เราไปเลือกที่เมนู Connection ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกที่คำว่า MySQL ตรงนี้ครับก็จะขึ้นหน้าตาเล็กๆแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ในช่องแรกเนี่ยให้เราใส่ ชื่อ เราหรืออะไรก็ได้ครับ ครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็ให้มันเป็นค่าอย่างนี้ เหมือนเดิมนะครับ ส่วนครั้งสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่รหัสที่เราติดตั้ง AppServ ไว้ครับในครั้งแรก แต่ทีนี้ผมใช้อีกฐานเอ่ออีกตัวหนึ่งก็มันมันไม่ต้องใช้รหัสนะครับ แต่ว่าถ้าลงเป็นแบบ AppServ ถ้าไปอย่างที่น้องทำเอ้ยที่น้องลงเนี่ยก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับ ส่วนในช่องนี้ <coughs> ถ้าต้องการให้ เซฟรหัสไว้โดยไม่ต้องไม่อยากจะใส่รหัสทุกครั้งที่เข้าโปรแกรมนี่ก็ติ๊กถูกไว้นะครับ ถ้าเราต้องการให้มันเซฟไว้ก็ ก็ถ้าไม่ต้องการให้มันเซฟไว้ก็ติ๊กถูกออกนะ โอเค เรากดโอเคอย่างนี้ มันก็จะขึ้นชื่อที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ เราให้เราดับเบิลคลิก พวกนี้ก็คือฐานข้อมูลที่ที่มีอยู่ในเครื่องเรานะครับผม อันดับแรกให้เราในการสร้างข้อมูลให้เราคลิกขวาในพื้นที่เปล่าๆนี้นะครับ อ่า มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา นะ ให้เราไปคลิกที่เลือกคำว่า new database อ่ะแป๊บหนึ่งพี่ขอใช้โปรแกรม Zoom เพื่อให้ง่ายต่อ คลิกขวาครับให้เลือกที่ new ตรงนี้นะ ตรงนี้ อ่า พอคลิกปั๊บ คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็เสร็จปั๊บมันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะฮะ อ่า ให้เราใส่ชื่อ ชื่อฐานข้อมูลเราชื่ออะไรก็ได้ครับ แล้วแต่เรานะฮะ พอคลิกที่ new database แล้ว อ่า อย่างพี่เอาตั้งเป็นชื่อว่า myweb แล้วกัน นะฮะ myweb สอง <coughs> อ่ะ จะเห็นว่าเราได้สร้างฐานข้อมูลไปแล้วนะครับ ให้เราดับเบิลคลิกที่ฐานข้อมูลที่เราสร้างไว้นะครับ แล้วให้ดูแถบ ด้านขวานี้มันจะเป็นยังไม่มีอะไรนะครับ ให้เราคลิก new table แบบนี้ พอเราคลิกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะ เพื่อให้เราใส่รายละเอียดต่างๆ ในการสร้างตาราง ตารางนะครับ ตารางต่างๆ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการสร้าง ตารางของ ที บี question ในหน้าที่เท่าไหร่ ในหน้าที่หนึ่งร้อยเอ่อสามร้อยสี่สิบอ่า เราก็ดูว่า ในข้อที่สี่เนี่ยมันเขาให้ข้อมูลมาว่าให้เราใส่อะไรไปบ้างนะครับ ในช่องแรกเขาให้ใส่ว่า คิว ไอ ดี อ่ะ เราก็ใส่คำว่า คิว ไอ ดี เข้าไป ในตรงท้ายเนี่ยคือชนิดของข้อมูลก็คือในช่องของชนิดข้อมูลเนี่ยให้เราใส่ int นะเขาให้ใส่ int เราก็ใส่ int ไป enter ครับ ในช่องนี้ก็คือความกว้างขนาดของข้อมูลเนี่ยเราเขาเขากำหนดมาให้ว่า สิบเอ็ด เราก็ใส่ สิบเอ็ด เข้าไปนะครับ ส่วน auto กับ primary key เนี่ย ก็คือให้เรามาคลิกที่ตรงตรงช่องนี้นะครับ ช่องนี้คลิกถูก มันก็คือการกำหนดคีย์หลักของมันเอง ส่วน auto เนี่ยให้เรามาดูด้านล่างนี้เลยนะครับผม ให้มันรันเลขอัตโนมัติ แล้วก็ให้เราคลิกเครื่องหมายถูกออกนะครับผมครับ แล้วเราก็มามากดเอ่อลูกศรนะครับ ในแป้นพิมพ์ของเราครับ คลิกที่ลูกศรเอ่อลูกศรหัวลงนะครับ เพื่อจะทำ field ต่อไป <coughs> แล้วต่อมาเราก็ดูว่าเขาให้ทำอะไรครับ Q title อ่ะเราก็พิมพ์คำว่า Q title เข้าไป คล้ายๆกันทุกอย่างครับ ก็ดูว่าเขาให้กำหนดเป็นแบบไหนนะ แล้วก็ดูเขาให้เป็นชาวาแล้วก็ใส่ขนาดข้อมูลเป็น ห้าสิบ อย่างนี้นะครับ โอเค แล้วก็ติ๊กถูกออก ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบที่เขากำหนดนะครับ โอเค ส่วนในเทคนี้เขาไม่ได้กำหนดอะไรมาให้เราก็เว้นว่างไว้เหมือนที่เขาทำแล้วกัน อ่า ต่อไปก็ Q name ทำไปไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะครับ โอเค ในเมื่อเราทำเอ่อรายละเอียดต่างๆใน field ที่เขากำหนดให้เรียบร้อยแล้ว ให้เรากดปุ่ม save ตรงนี้นะครับแล้วให้ดูก่อนว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างทบทวนตรงนี้นะครับ ก็ดูจากหนังสือในหน้า สามร้อยสี่สิบ ที่เราจะทำตอนนี้ก็กำลังทำตารางฐานข้อมูลของ ที วี Question นั่นคือการเก็บข้อมูลของการตั้งกระทู้นั่นเองนะครับผมนะฮะรายละเอียด คิว ไอ ดี คืออะไรเขาก็จะบอกว่าลำดับที่อะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วให้เราก็กดปุ่ม save นะครับ ชื่อก็ตามที่เขากำหนดเลยครับ คือ ที วี Question ในหนังสือเขาให้ตามนั้นเพื่อให้เราเวลาทำตามเขาแล้วจะได้ไม่งงนะฮะ ก็ตั้งตามของเขาไปเลย question แล้วก็กดโอเค <coughs> แล้วลองกดออกดู จะเห็นว่าเราได้ที่ table ของ ที บี question แล้วก็คือตารางนะครับ ที่จะเก็บอย่างนี้แค่นี้เอง แล้วเราค่อยแล้วก็เราก็มาทำ ที บี answer ต่อนะครับ ก็ทำเหมือนกันเลย ก็ลองดูในหนังสือในหน้าที่ สามร้อยสี่สิบสอง ว่าเขากำหนดให้เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็แค่นี้เองครับ การสร้างฐานข้อมูลแล้วก็การสร้างตารางนะครับ แบบง่ายๆ โดยใช้โปรแกรม navicat ช่วยนะฮะ พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยสองตารางให้เราไปกำหนดค่าใน AppServ นะครับ โดยการเปิดไฟล์ พี เอช พี นะ โดยการเปิดไฟล์ พี เอช พี มาหนึ่งไฟล์นะครับ แล้วก็กำหนดค่าตามในหน้า สามร้อยสามสิบ สี่สิบสาม สามร้อยสี่สิบสาม นะครับ ต่อเลยนะ มันคงจะไม่ยากเกินไป <coughs> เพื่อให้มันให้ชิ้นงานของเราเนี่ย เอ่อ เชื่อมต่อผ่านข้อมูลที่เราสร้างไว้นะครับ ก็โดยการที่เราไปเปิดงานของเราที่เก็บไว้ใน AppServ ในโฟลเดอร์ AppServ ที่เราที่พี่บอกไปว่าวันนี้นะครับ แล้วก็เปิดออกมาปั๊บ ก็ตั้งค่า เปิดไฟล์เป็น พี เอช พี ก่อนนะ แล้วก็ตั้งค่านะครับ โอเค ก็คงจะมีแค่นี้แหละในการทำง่ายๆครับ โดยใช้โปรแกรม navicat แค่นี้แหละ